ได้ช่างเชื่อม
เชื่อมหลายโพด
ซ่อม ซ่อม พังก็ซ่อม
ถ้าปวดลูกมาใหม่ๆ เสร็จเลย ปวดลูกช้าๆ มันก็แขะแขะแขะอะไรเนี่ย ปวดลูกไว ปวดลูกช้าได้
ไปเถียงนายช่าง นายช่าง นายช่าง อ้าว เชื่อม ช่างเชื่อม โอ้ย เบิด ใกล้สิเบิดแล้ว โอ้ย ยังบ่เบิด เหลืออีกอยู่ อีกรอบนึง อีกรอบนึง
หน่อยเขาซื้อมาเท่าไหร่ เขาก็แถมมา
100 เขาแถมมา แถมมานำ ถ้าซื้อใหม่ก็ 120 บาท เชื่อมดีก็นั่นอยู่
บ่มีแสลกเนาะ บ่มีขี้
บ่มีขี้ เชื่อมได้ยาวๆ
ไอ้นี่มันมีขี้อยู่แล้ว รั่วน่ะ
อันนี้
ต้องใช้ไอ้นี่มันมีขี้ไฟฟ้าน่ะ โอ้ ร้อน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 
ช่างเชื่อมนะครับ ซ่อมรถเข็น
ต้องแก้มา แก้ได้เนี่ย แก้เจ็บตา
แก้เจ็บตา
เมื่อวานก็ซื้อไปคนหนึ่ง กินเกือบหมด เกือบครึ่งอ่ะ
ถอน หาเพื่อนไปกินได้ เชื่อมดีอยู่ ซื้อมา 1,000 กว่าบาท ไม่ต้องเคาะขี้ครับ ตัวนี้ ตรงกลางอ่ะ
ตั้งดู ยกขึ้นไว้ เสียบกลาง ยกขึ้นสูงๆ ยกแน่นอน ผมบอกแล้วไปเอาค้อนมา จะเอาค้อนมันวะ ตีเข้าไปดู
บ่เข้า
บ่มี บ่มีค้อน
เชื่อม
สาย สาย สาย
เหยียบมันบ่ได้ติ
เอาไว้
ตรงไหน
เอาอันเด้ อันนั้นยัด
เอาไปตะปู
เอาอันนั้นยัดบ่ได้บ่นั่น เหล็กสากยัดนั่น
เออ จังซี่แหละ
เห็นไหม เหล็กสากนี่ไหม
อย่าปล่อยเลย ผิวหูปล่อยเลย จับไว้
ไหม เหล็กสากเห็นไหม ยัดไหม จะได้ เออ นั่นแหละ
เชื่อมเลย
ช่างเชื่อม
บกเหลี่ยมนั่นเด้อ บกเหลี่ยม
บ่ลงข้างล่างเจ้า เชื่อม เชื่อม เจ็บตาเลยครับเนี่ย โอ้ มืดมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว อะไรเชื่อม เกล็ดไดโนเสาร์ เอาแข็งแรงไม่เน้นสวยครับ ประมาณนี้นะครับ